สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ดูพลังงานไพ่จะบอกเรื่องราวอะไรกับท่านบ้างในเดือนกันยายน 2566 ค่ะ พลังงานไพ่ใบที่1ค่ะ ท่านได้ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระขึ้นมาไพ่ดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เนาะอยู่ตำแหน่งตัวตนของท่านก็แปลว่าหนึ่งแหละผู้ใหญ่เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หรือถ้าแปลในเรื่องของ การสอบ นะคะการยื่นเอกสารก็ได้ท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้จะได้รับความสำเร็จนะคะ โอเคต่อไปค่ะในภพการเงินค่ะ ในตำแหน่งการเงินนะคะชาวราศีสิงห์ท่านได้ไพ่อะไร ท่านได้ไพ่ The Hermit นะ The Hermit เนี่ยนะคะเป็นภาพคนถือตะเกียง อันนี้อาจจะแปลว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่อาจจะบอกว่า เหมือนเงินหมุนน่ะอาจารย์มองงั้นก็แล้วกันนะคะไพ่ใบนี้จะเป็นเงินหมุนอยู่นะคะ The Hermit เป็นไพ่เดินทางเพราะฉะนั้นมันก็สื่อถึงการเคลื่อนไหวนะคะไม่สื่อถึงการนิ่ง จนเกินไปยกเว้นไพ่บางชุด อย่างไรเดเวทจะแปลว่านิ่งก็ได้นะคะเพราะว่ายืนอยู่บนอะไรอะ หิมะ <laughs> ไม่มีต้นไม้แต่นี่มีดวงดาวนะ มี ท้องฟ้ามีต้นไม้มีพลังงานที่สมบูรณ์อยู่นะคะอาจารย์จึงมองว่า แสงสว่างคือโอกาสดียังเข้ามาจึงแปลว่า ท่านมีเรื่องของการหมุนเวียนทางการเงินอย่างดีมีรายรับเข้ามา มีรายจ่ายออกไปแต่ท่านยังบริหารจัดการได้เพราะเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่พระสังฆราชและ The Hermit ขยายกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ตัวเลข 95 ยังให้คุณกับท่านนะให้คุณกับท่านยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนี่ดีมากเพราะตัวท่านอาจจะมีเซนส์แปลกๆเนี่ยเป็นดวงหมอดูได้นะเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ เป็นดวงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขายสังฆภัณฑ์ขายวัตถุโบราณขายเครื่องรางของขลังเนี่ยน่าจะทำเงินมากๆเลยนะ The Hermit หรือ The Hermit ก็ยังแปลถึงเรื่องของ การทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะอาจจะเป็น นักท่องเที่ยวพวกเขาเรียกว่าพวกไกด์พวกทัวร์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพครูบาอาจารย์ก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับผู้ตรวจสอบบัญชียังได้ด้วยนะไพ่ใบนี้นะเป็น เรื่องของการทำเงินที่มาจาก ช่องทางแบบนี้จะดีหรือท่านกำลัง เปิดสอน วิชาอะไรอยู่เปล่าเปิดคอร์สอะไรบางอย่างเนี่ยก็ถือว่าเด่นเลยนะคะไพ่ The Hermit กับพระสังฆราชขึ้นมาพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ ในตำแหน่ง สหัชชะเป็นหนึ่งดาบนะคะเพราะฉะนั้นโยกหน้าลัคนาเป็นหนึ่งดาบมันคือเป้าหมายที่ชัดเจนที่ท่านสามารถที่จะ วางเป้าหมายแล้วเดินไปตามเป้าหมายเนี่ยเดินไปตามเป้าหมายแล้วเกิดความสำเร็จไม่ว่าท่านจะไปติดต่อเจรจาในเรื่องงาน ท่านก็จะได้รับความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งพันธุค่ะท่านได้ไพ่ อันนี้ถ้ามองนะคะระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ อาจจะมีเกณฑ์ดีที่สุดบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านหรือขายทรัพย์สินขายบ้านหลังนี้เพื่อไปซื้อบ้านหลังใหม่ ขายที่ดินแปลงนี้เพื่อเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างนี้จะถือว่าดีไปนะคะที่ขึ้นไพ่เดทนะ นะคะก็จะไปในแนวนี้นะคะก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่ท่านอาจจะมีเกณฑ์ขายอะไรบางอย่างที่ท่านคิดว่า ขายออกไปแล้ว ท่านมีโอกาสนำเงินไปทำอย่างอื่นนั่นแหละค่ะนะคะหนึ่งดาบคือการทำอะไรใหม่ๆได้นะคะต่อไปในตำแหน่ง ลูกน้องบริวารตำแหน่งบุตตะหรือตำแหน่งลูกก็ได้ถ้าใครมีลูกเนาะ หรือตำแหน่งความรักใหม่ๆก็ได้ท่านได้ไพ่6ถ้วยค่ะเนี่ยค่ะใครปรารถนาเรื่อง การมีบุตรตั้งครรภ์เนี่ยได้ตั้งครรภ์นะคะ หรือไพ่ใบนี้จะแสดงถึงถ้าท่านมีลูกอยู่แล้วลูกท่านดีค่ะช่วยท่านได้ เป็นอภิชาตบุตรได้นะคะเป็นเด็กว่านอนสอนง่าย หรือถ้าท่านมีลูกน้องก็ลูกน้องก็อยู่ในโอวาท ขยันทำงาน ไว้วางใจได้นะคะก็เป็นไพ่ที่ดีหรือถ้าใครโสดแปลว่า จะมีความรักเข้ามา อาจจะเป็น รักต่างวัยถ้าท่านอายุมากเขาก็อายุน้อยถ้าท่านอายุน้อยเขาก็อายุมากได้ด้วยเหมือนกันนะ เรื่องของความรักใหม่ๆ หรือเรื่องของการลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้นะคะ6ถ้วย อาจจะนำความรู้เก่าๆนะมาใช้ในการ วางแผนงานการลงทุนอะไรบางอย่างที่อยากจะทำยังเป็นความรู้เก่าๆมาใช้นะคะ ในตำแหน่งอริค่ะท่านได้ไพ่5ดาบระวัง ทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของอารมณ์ นะอันนี้ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งถ้าท่านใช้สติเนี่ยเหมือน2ใบเนี่ย ปัญหานี้ก็ไม่เกิดหรอกค่ะหรือศัตรูก็แพ้ภัยไปเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในตำแหน่งคู่รักเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลเลยนะคะ คู่รักไพ่ Justice เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคือเขาเชื่อฟังท่านก็ได้คนถือตาชั่งแล้วมี คนหมอบอยู่ข้างล่างคือเขาเรียกว่าเชื่อฟังยอมอยู่ใต้ อำนาจยอมอยู่ใต้ การ control ของท่านก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นชาวสิงห์จึงมีพลังมี power ในการ จัดการหนึ่งในเรื่องของลูกค้าก็ได้ก็ยัง ค้าขายกันต่อไป ในเรื่องการ เขาเรียกว่าจัดการในเรื่องการจะต้องเซ็นสัญญาใหม่ในการที่สัญญาเก่าจบ นะคะ ในตำแหน่งการเงินการรายได้เป็น Hermit เนี่ยอาจจะแปลว่าการจบในเรื่องงานจบในเรื่อง ดีลงานคอร์สนี้จบเขาจะต่อสัญญาไหมอันนี้ต่อสัญญานะคะ ถือว่าดีนะคะในไพ่ Justice ในตำแหน่งปัตตานีแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนหรือแปลว่าการเซ็นสัญญา คู่ครองก็ยังมั่นคงต่อกันนะคะหรือท่านบางท่านอาจจะมีเกณฑ์จดทะเบียนสมรสกับคู่ก็ได้ แบบนั้นก็ได้นะคะแต่ถ้า ใครคุยกันมานานคบกันมานานนี่แหละมีเกณฑ์แบบนั้นนะคะเป็นเกณฑ์จดทะเบียนสมรสได้ ในตำแหน่งสุขภาพค่ะได้ไพ่ราชินีถ้วย ที่จริงเป็นไพ่ดีแต่ถ้ามองในตำแหน่งสุขภาพให้ ระวังโรคภูมิแพ้นะคะ หรือพวกเลือดจางเนี่ยก็ได้แต่ไม่ใช่ร้ายแรงค่ะ ในตำแหน่ง สุภะนะคะเป็นความเมตตาของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้ใหญ่ โทษทีค่ะผู้ใหญ่ผลักดันได้นะคะในตำแหน่งสุภะ ในตำแหน่งการงานดีมากปังมากเลยค่ะเป็น Empress ท่านจะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมีโอกาสถูกโปรโมทในเรื่องงานหรือท่านมีธุรกิจท่านจะขยายเติบโต ประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่ๆร่ำรวยได้ค่ะไพ่ The Empress นะคะ ในตำแหน่งลาภะว้าวจริงๆด้วย ชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้าน ซื้อคอนโดได้นะคะลาภะคือลาภลอย ได้จากเลขบ้านก็ได้นะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามามาก ในตำแหน่งความในใจนะคะไพ่สตาร์ ถ้าไพ่ใบนี้แปลว่าท่านน่ะมีความรู้สึกแบบบางครั้งก็เหงา นะคะบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็ได้ก็มีนะไพ่ใบนี้คือมันบางครั้งมันจะให้อารมณ์แบบ เบื่อเบื่ออะไรประมาณนี้อยากอยู่นิ่งๆคนเดียวอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ หรืออีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้ก็อยากที่จะ ทำให้มันดีกว่านี้อะไรก็ตามที่ทำอยู่เนี่ยยังไม่ถูกใจท่าน เต็มร้อยหรอก ยังขาดอยู่ท่านต้องการให้มันดีกว่านี้ให้มันดีขึ้นกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ ดูไพ่ตำแหน่งสรุปค่ะ ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ค่ะไพ่ใบนี้ สื่อถึงการศึกษาหาความรู้ก็ได้สื่อถึงการปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะเป็นไพ่นักบุญนักบวชหญิงนะคะ สื่อถึงพระแม่กวนอิมพระแม่ทับทิมได้เลยนะคะท่านไปกราบขอพรนะคะ ท่านจะได้สิ่งนั้น ดวงท่านจะเปิดได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ และท่านก็ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วยไพ่ใบนี้จะเสริมดวงท่านมากๆเลยค่ะ พลังงานตัวเลขในดวงท่านก็จะมี951นะเด่นๆเนาะ951แล้วก็มี62นะคะ ก็เป็นพลังงานตัวเลขที่ถ้าใครชอบเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ก็เชิญตามสบายได้เลยนะคะพลังงานบุญเก่าบุญใหม่เสริมกันเราก็มีโอกาสร่ำรวยได้ค่ะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ